เพราะว่าแม่เขาได้รับเงินถึง7หลักแต่ให้ช่างคนละ 1,500
แล้วทำไมนิ้วนี้มันสั้นสั้นสั้นจังอ่ะ
ถ้ายกพวกบวกกันสับปากก็ไม่เหลือ
กูมีลูกดิวค่ะ
ถือว่าหน้าตัวเองไม่เป็นคน
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่เราจะมาตามน้องปันปันนั่นเองค่ะ กับการที่น้องปันปันเนี่ยจะถ่ายคอนเทนต์นะคะ3ลุคก็คือสวยใสธรรมชาติแต่ว่าเด็ดสุดเนี่ยก็จะเป็นลุคของวัน Halloween นั่นเองค่ะ
เราก็มีแขกรับเชิญแบบคนเยอะมากอะไรก็ไม่รู้แบบไม่มีการนัดหมายเลยอะรายการทัพปันนินเนี่ยรู้จักไหมคะก็อยู่ดีก็แบบมาขโมยคอนเทนต์นะอะไรไม่รู้แบบเบื่อ
โอเคค่ะตามนั้นจ้า
ไปดูเขาดีกว่า
แม่ป้อมอันนี้คือแม่ป้อมได้แต่งกับหน้าน้องวันนี้ครั้งแรกป่ะคะ
ครั้งแรกแต่ว่าเคย
ปันปันถูกการแบบเธอไม่เคยเจอแม่ป้อมเลยเหรอ
ไม่เคย
แต่ติดตามน้องเขาอยู่นะ
ปลอมโกหก
ไอ้น้องปันปัน
ปันปันแดกเลส
ลุคแรกก็คือในส่วนของ ถ้าปานินจะเก็บก็เก็บนะคะบอกบุญให้แล้วค่ะมันจะพูด
ก็คือว่าลุคแรกเนี่ยค่ะแม่ป้อมเขาจะแต่งแบบ natural look ก่อนแต่จะบอกว่าการที่แต่งแบบนี้มันยากนะที่แบบประโคมเข้าไปแล้วแต่ถ่ายรูปออกมาเหมือนไม่ได้แต่ง
Make up no make up
no make ไม่มีจริงค่ะ make up no make up ไม่มีจริง
เพราะว่าป้อมวินิจเดี๋ยวทีมเขาไปแต่ง Miss Universe Thailand มาเขาได้รับคำชมกันสนั่นเมืองลั่นทุ่งเยอะหยิ่ง
มาเยอะนะ
สงสารช่างที่ไปแต่งจริงเพราะว่าแม่เขาได้รับเงินถึง7หลักแต่ให้ช่างคนละ 1,500
ใครแต่งแล้วตกรอบไม่ได้ตังค์นะคะ
นี่เห็นไหมคะความจริงเปิดเผยแล้วค่ะ
ก็ฝ่ายตรงนี้เป็นลิซ่าฝ่ายนี้เป็นเจนนี่คิมถ้าอยากจะเป็นปันปันต้องมีนี่ใต้ตรงนี้เลยมีวันหนึ่งใส่แมสกูจิ้มเลยไปเยอะไปหน่อย มีคนทักว่าหน้ากูเป็นอะไรกูเอาแต้มไฟ
ก็ไม่รู้เนาะทีมงานของสับปากมากัน3คนตั้งใจทำงานสุด
ๆถ้าปนินมาเป็น10อีดอกมานั่งอยู่ตรงนี้บ้างอะไรบ้าง
ๆนอนอีกหนึ่ง
Morning ค่ะ Morning ครับชาวสปาวันเซีย สดชื่นมากๆเลยค่ะ
ก็คือ everyday look แต่คนนี้เราก็อยากให้มันดูเป็นแบบแฟชั่นเพราะว่าผิวว่าจะ pale หมดแต่ว่ากระบอกตาก็จะ contour ให้มันดูมีแบบเรื่องราวเป็นโครง
ดูมีเรื่องราว
เป็น
อยู่ก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
ไหนคะ
อ้าวพี่หวานจะใส่ชุดนี้เองเหรอ
ไม่ใช่ใส่ไม่ได้สิน้องแอลบ้าหรอ
ใส่ได้
น้องแอล
Oh my god
เป็นคอล่าคอล่า
ใช่ ทาแป้งนิดนึงค่ะเขาบอกว่าแป้งรันเป็นแป้งที่แบบว่าควบคุมความมันได้ดีก็คือหน้าเนียนใส อุ้ย Day to you วันเกิดใครอ่ะ Happy birthday กูก็ไม่รู้
คุณนะคะต้องเป็น เมื่อวานก็แต่งตัวไปฆ่าคนวันนี้อยู่กันแค่นี้ยังมาฆ่ากูอีก
ชิมไปนิดนึงดูค่อนข้างอร่อย หวานอยากจะบอกทีมทอดปลานิลนิดเดียวค่ะว่าจริงๆแม่ป้อมควรจะใช้รถตู้ได้แล้ว
ไปนั่งรถตู้ค่ะเพราะเรานั่งแต่เบนซ์กับ BM only
ก็ขับเองต่อไป ตามสบายค่ะ
รอไหลอยู่อุปสรรคมากมายแฟลชไม่เข้าแสงไม่เข้าบ้าง ไม่เข้าเนี่ยแฟลชไม่เข้าไม่เข้า
เบาๆเนาะเบาแต่มีน้ำหนัก
คือยังไงล่ะแม่
เบาแต่ไม่แบนไงคะลูก
อ๋อมีตี
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
อ้อมไปแตะอย่างเงี้ยที่หลัง
ใส่อย่างเงี้ยนะคะ
แขนสั้นไปไม่ถึงเลย
งานไปด้วยกินไปด้วย
กี่ปอนด์ละคะกี่ปอนด์
แรงมาก
กินไม่หยุดเลย
อร่อยอร่อยเผ็ดดี
เติมมาเติมเหรอ
ลุคต่อไปคือยังไงนะคะเพิ่ม
อะไรดีอ่ะเพิ่มอะไรอีกเพิ่มทีละนิดได้ไหม
ให้น้องปันปันได้แต่งหน้ากับช่างของแอนเจลิสกับคาเมไทยแลนด์
นี่น้องปันปันเราจะได้เกียรติจากช่างแต่งหน้าที่แต่งหน้าให้กับ Miss Universe Thailand ปีนี้นะคะแต่งให้เราเร็วๆค่ะเร็วๆ
รอน้องเปลี่ยนชุดค่ะ
ได้เลยค่ะ เขากำลังพูดคุยกันอยู่นะคนหนึ่งก็คือคนหนึ่งก็คือเหมือนเขาตอบรับกันอ่ะ
เขาไม่ตื่น
เนี่ยชอบแกล้ง
ดีมึงอะไร ไม่รู้จะมากันเยอะทำไมนะคะนอนที่บ้านก่อนก็ได้
ไม่จะเป็นที่นอน
แล้วเปลี่ยน
แม่
โห สวยปากใหญ่ดูดิสวยดีอ่ะ
เอ้า
คือว่าให้ปันปันใส่อันนี้น่ารัก
เฮ้ย อะไรวะแอล
ไม่น่ารักหรอแค่นี้
ไม่น่ารักหรอ
ไม่เสือกนะคะ
เขาด่าเราเขาปิดกล้องเลย อุ้ยอันนี้คือยังไงคะสับมือสับเปลี่ยนกับคุณแม่ป้อม
ยิ่งกว่าสับปากอีกค่ะ
ยิ่งกว่าสับปาก
นางแบบก็งง
งงเหมือนกันตอนนี้
โจทย์คือ
สีดำ
กับปากนะคะปากไม่มี
ปากหาย
ปากหายทำยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยทำยังไงปากหาย
เหมือนนี่เลยอ่ะ
รอดไหมเนี่ย
รอดมันเครื่องหน้าเขาดีอยู่แล้วอะโกนหัวเขายังรอดเลย
ว้าว
ลองโกนเขาบอกว่าโกนผมรอด
ปันปันแท็กผิด
ผิด
มีเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวต้องถามกูแน่ๆพี่หวานชาหน้านี่หนูใครคะเนี่ย
เปิดมาหน่อยเปิดมาหน่อย
เปลี่ยนเลย
เรามีวันไหนไม่มันรีบค่ะคุณนัท
เมื่อวานเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็คือลุงสกามกันนะคะ
เยี่ยมมาก
ท้องอ่ะน้องน้องอยากท้องเหรอคะ
น่ากลัวมากไม่ไหวก็มาอยู่ในแวดวงอะไรก็ไม่รู้
นี่เขาเป็นคุณครูสอน MU เดินปีนี้นะ
ใช่ค่ะ ไม่แต่ชุดเขาอะ
คาดทุกคน
โอ้
ด้านหลังหันด้านหลังนิดนึงค่ะ
โอ้
ปันเถอะค่ะ
จริง เป็นไร
Good morning ค่ะแม่ป้อม
Good morning ตื่นตั้งนานแล้วไหมเมื่อกี้ไปนั่งคิดว่าเอ๊ะจะเอาอย่างไร
แล้วทำไมนิ้วนี้มันสั้นสั้นสั้นจังอ่ะ
จี้นิ้วน้องได้แล้ว
เปลี่ยนชุดได้
เย้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้ทุกคนรอแม่ค่ะ
ให้กูตัดสดก็ยังจะมาเล่นกู
ปกติเขาต้องซื้อเป็นสติ๊กเกอร์สำเร็จมาเนาะ
อันนี้คืออะไรคะ
ตัดแปะ
handmade ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น high fashion
โอเค
ยา
โจลี่โจแม่ป้อมก๊อฟเธอว้าย
มีปัญหาอะไรไหมจ๊ะ
ว้าย
ที่ติดขนตาเลยเนี่ยวันนี้
โอ้จำเป็นที่ไหนล่ะคะ ก็พวกติดขนตาก็ไอ้พวกตาเล็กๆค่ะไม่มีขนตา
นี่เหรอ
โอ้โห
เอารถนะแม่ซื้อไปตบแมวไหม
ไปค่ะ ทุกคน
เริ่ม
สวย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 มากมากดูเลยค่ะ
หันข้างๆให้หน่อยได้ไหมแล้วก็ทำตัวให้รู้สึกว่าหน้าตัวเองไม่เป็นคน
ก็ต้องไม่เป็นคนแต่ต้องสวย
ถือว่าอยู่ไหม
ยิ่งกว่าอยู่ค่ะ
ยิ่งกว่าอยู่
ขอเตือนหล่อนก็ดูนี่สิคะ
ถ่ายได้แต่แบ็คเมย์ช่วยถ่ายอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเกสตื่นมามีแรงแล้วนะคะพร้อมวีนค่ะ
โอ้โห very nice ค่ะพี่จี๊บ
เออ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะปานลูกนี้
เรียบร้อยแล้วค่ะถ่ายเป็น halloween
เขาตื่นกันแล้วหลังจากที่เขานอนไปครึ่งวัน
หลังจากที่ทีมสับปากเรานั้น
ทำงานไม่หยุด
อิจฉา เห็นคนเราเยอะหน่อยแม่งอะไรวะก็พวกมึงทำงานกันแบบเหงาหงอย
ไม่ได้บ่งบอกว่ามีคุณภาพนะคะแม่ ไข่เจียวตื่นแล้วฮะ
ผ่อนมาม่าอยู่ไหนผ่อนมาม่า
กลับบ้านไปหาผัวไป
ท้ายด่ากันเองคุณผู้ชม ถือมีดกันคนละเล่มด้านหลัง
ดูละครมากไปหรือเปล่าช่วยแยกหน่อยนะคะชีวิตจริงกับละครไม่เหมือนกันน้ำเสียงเหมือนพวกตัวร้ายในละครเลย
แล้วตอนนี้นะคะเนื่องจากกองทอดปลานิลเนี่ยเขาให้ความสนใจกับลุค halloween ของน้องปันปันซึ่งพี่ป้อมเนี่ยกับน้องแอลก็มีการพูดคุยกันว่าจะทำเป็นลุคของ Black Swan ของคุณนาตาลีพอร์ตแมนนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้ทางทอดปลานิลเนี่ยก็เลยทำการถ่ายทำอยู่เราก็เลยขอแอบดูแบบเงียบๆตามภาษาที่เรามีกัน3คน
นะคะ
ใช่ค่ะ
กองน้อยก็ต้องยอมแพ้
ต้องยอมแพ้เขานะคะ
ต้องให้เขาสักหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆค่ะว่าออกมาเป็นยังไง
มีอะไรถามได้เลยค่ะ
แต่ครับพี่สาว
น้องปันปัน
หรือว่าเข้ากับผิวก่อนนะเพราะน้องมาจากภูเก็ตเป็นสีน้ำเงินน้ำทะเลเหมือนเดิม
โค้ยกับกล้องสิคะ
ถ้ายกพวกบวกกันสับปากก็ไม่เหลือค่ะ
ขอโทษนะคะคุณมีลูกดิวค่ะ
ล้างน้ำก็ออก
เดี๋ยวพูดให้สบายใจดูเลยนี่
รู้สึกของเราจะทำสวยก็ original นะคะขอเตือน
จังหวะมงลงหน่อยค่ะ
จักรวาลนี้
ก็มาแล้ว
คนเมื่อยเลยเขาเขย่งกันยังไงอะ ไม่สามารถอะ
จงกรมวอล์ก
เล่นอะไรเป็นเด็ก
ไปแล้วไปไหนอะไปโรงแรมไง
ไม่อยู่ดีเขาก็ bye bye กันว่ะงงตอนที่เริ่มรายการจนจบคุณไม่เห็นเขาพูดอะไรกันสักคำแล้วอยู่ดีก็ bye bye
แต่เกี้ยวกันแล้ว
เรื่องราวทั้งหมดให้ดูที่สับปากค่ะของทอดปลานิลให้ไปดูวิธีการลงสีดำเฉยๆ
อ๋อดูเขายืนเท้าเอวเขาจะกระทืบเราแล้ว น่ากลัว
หรือจะไฟ
โอ้โห ลูกเดียว
เอาไปเลยแต่ว่าวันที่9ให้ออกโรงพยาบาลนะ
ลูกเดียวเดี๋ยวแม่ไม่คิดตังค์จัดให้หน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยววันที่9หน้าสวยมาก
เลิศ
ทำอะไรคะ
เอาเค้กมาให้พี่หวาน
อายุเพิ่มขึ้นก็ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่าเธอแต่งรูปเก่ง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. แอบหลายรอบมากขอบคุณนะคะขอบคุณน้องปันปันด้วย
หนูมีข้อความ
อ่าน อายุเพิ่มขึ้นก็ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะเพราะเธอแต่งรูปเก่ง
เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้สนุกไหมวันนี้
สนุกมากก็เป็นวันแรกที่ได้แต่งหน้าแล้วมีช่างแต่งหน้า3คน
ใช่
คนหน้าเดียวกัน
ทอดประดินมาก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมีทั้งพี่ป้อมพี่ยิมพี่เข้าตูแล้วก็สไตลิสต์พี่แอลก็คือมาทำในสิ่งที่พวกเราก็ Amazing มากเหมือนกันชอบอันไหนชอบอันไหน
คือจริงๆแอบชอบชุดที่ futuristic อะไอ้ที่เป็นโปรเจคเตอร์ฉายแสงเพราะไม่เคยถ่ายอะไรแบบนั้น
ในส่วนของวิกผมพี่ก็ว่าปันปันใส่อะพวกนี้ก็สวย
จริง
พี่ชอบลุคที่
ใส่วิกผมใช่ป่ะแล้วก็ไปยืนยืนยืนแล้วก็แบบถอดสูทออกแล้วแบบมีบราเพชรข้างในแบบ
ที่ดูแบบว่า
เริ่มแต่งหน้าบ่ายโมงกว่า
ใช่ คือจริง ๆ แล้วมันไม่ได้นานอะไรเลยนะคะ ทางทีมพี่ป้อมก็คือเก่งมาก เน้นสรุปเน้นคุย เน้นเมา
เป็นว่าก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า หวังว่าปันปันก็จะมีคอนเทนต์เด็ดๆมาให้อีก เดี๋ยวเราดูกันว่าครั้งหน้าจะช่างแต่งหน้ากี่คน
นะคะยังไงก็ฝากติดตามเทปนี้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สับปากหวานเจี๊ยบด้วยนะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย